แล้วคือมานอนในเมืองแบบเนี้ยแล้ว on แอปกลางที่เนี่ยคือแบบผู้ชายจีนอะเยอะมาก เยอะแบบเยอะจริงๆทุกคน
ขอดูหัวนมหน่อยคนเนี้ยเขาเคยส่งถ้วยมาให้กูดู
เฮ้ยโลกกลม ชื่ออะไรนะ ลืม มึงจำชื่อคนที่มึงเคยดูคนได้เหรอชื่ออะไรนางงับ ชื่ออะไรนางงับฮะถ้าใช่อ่ะ
ชื่อ กราฟครับกราฟครับ
2 วัน เกงหลุดได้ไหมคนนี้ของงานเร็ว
ไอเต้าปิกาจู
ชื่อเขาหรอ
ไอ้เต้าปิกาชูเปลี่ยนชุดเป็นปิกาจูเลยได้ไหมครับ
กางเกงใน สีขาวได้
เส้นเลือด
โอเค ถอดเลย นะ
ทำถึงเกินทำถึงเกิน เหนื่อยบ้างกระเทยโกรธ
ไอเจ๊
ทำไมกล้องหน้าสวยอ่ะ
เวลาสวยต้องให้คนอื่นบอกทำไมบอกตัวเองอะ
ต้องบอกตัวเองเหรอเนี่ยเพราะคนอื่นไม่มีใครบอก
อะไรอย่างงี้สวยปะเนี่ย
มึงสวย จ้า
เวลาชมเพื่อนให้บอกอะไรนะ
หน้าวินเทจมาก unique
ได้อยู่ดีก่อน
หน้าวินเทจมาก
อยากจะบอกว่าความจริงแล้วอ่ะตั้งแต่จากทริปยุโรปอะครับทุกคนจนถึงวันนี้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะ แต่จ๊อบยังแบบรู้สึกเหนื่อยอยู่เลยคือ มันเหนื่อยซ้ำซ้อนอะถ้าภาษาอังกฤษมันคือเรียกว่า fatigue ป่ะวันนี้ก็เลยแบบว่านัดเพื่อนๆแบบมาที่โรงแรมกันเพื่อแบบมา chill out กัน แล้วก็เดี๋ยวตอนคืนนี้นะครับจะออกไปหาผู้ชายกันเอาจริงๆแบบการที่มาเจอเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็เป็นการชาร์จพลังเหมือนกันเหมือนแบบมาบูลลี่มาด่ากันอะคือด่ากันเองได้แบบมีความสุขสุดแล้วแล้วคือมานอนในเมืองแบบเนี้ยแล้ว on แอปกลางที่เนี้ยคือแบบผู้ชายจีนอะเยอะมาก เยอะแบบเยอะจริงๆทุกคนแค่นี้แหละแต่คิดว่าจ้านจะมีความสุขแล้ว แล้วก็เดี๋ยวสามารถเริ่ม EP ต่อไปได้เลยครับ ปัญหาของโรงแรมนี้ก็คือ
ไม่ละมึงพูด ใจ
ไม่รอด โอ๊ยอันนี้ได้อยู่แม่ดูนี้ดีกว่า
มันยังไม่เซ็ต
มือมันยังไม่ลอย
มันยังไม่เซ็ต
มันเริ่มแต่งหน้าแต่ว่าแป้งไม่เข้าหน้าเลย
เพราะฉันไม่อยู่ในชีวิตฉัน
เก๊แขกแล้วเจ๊ วันนี้นะครับวันดีคืนดีรวมตัวกันวันดีคืนดีไหมก็เลยแบบว่าจะมาเล่น BARELIVE ทุกคนเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะออกไปหาผู้ชายแล้ว แต่วันนี้จะต้องวัดเขาเรียกว่าอะไรนะซ้อมเหรอซ้อมดีผู้ชายเหรอ ห่างหน้าค่าตากันไปนาน มีน้องสาวคนใหม่ขึ้นมาแนะนำตัวเองเลยค่ะ โอเคทุกคน <laughs> ชื่อน้องมางเนาะ
ชื่อน้ำหวาน
น้ำหวานค่ะแต่เอาหน้าขึ้นมาเอาหน้าสวยๆของแม่ตั้มขึ้นมาหน่อยสวยขึ้นไหม
ที่ในวงการ สวย
สวยขึ้น
ไม่ได้เลย
แต่ไม่ได้แปลว่า
สวยแล้ว
ไม่มีใครสวยเท่า
มึงแล้วแม่
ทุกคนครับนี่เราคือนัดผู้ชายใน BARELIVE ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าคนไหนที่จะแบบว่าจะเป็นสเปคน้องสรันบ้างแล้วก็สเปคพี่จอนแต่พี่จอนมีแฟนแล้วสำหรับคนที่บอกว่าชอบพี่จอนก็
สำหรับคนที่ดูรอบที่แล้วมีคนดูที่แล้วแล้วทักมาบอกว่า
มีคนทักไหม
มีทักมาแต่บอกว่าแฟนพี่บอกว่าน้องแฟนพี่บอกว่าน้อง
หรอ บอกว่า
อุ้ย
แต่มันคือ
อันนี้ออกอากาศ
อันนี้อะไรนะคะ
ออกอากาศได้ปะ
โอดไม่มึง ประเด็นอะคือแฟนพี่บอกว่า
น้องนะ
กูว่าเอ๊ะ
เอ๊ะ
อีดอก
แล้ว หนูไม่ได้กับพี่เหรอ
ถ้าบอกว่าน้องนายมันก็จะแต่
อ๋อแต่
แฟนพี่บอก
พี่โอเคสวยจริงๆคนนี้ต้องยอมเดี๋ยวเราเริ่มมาที่คนแรกนะครับทุกคนวันนี้เราเลือกมาแล้ว แหนเจ๊กลัวตกใจไม่ได้เลยเหรอทุกคนรูปนี้คือเสียสีนี้คือสวยยัง
เราตกมาไว้ สวยแล
สวยยัง้
ว
ไม่สวยก็ต้องบอกว่าสวย
สวย
โอเคคนแรกนะครับเจ๊ลองปิดอ่ะแล้วลองเปิด
ยิงมาให้เรา
นี่
ได้อยู่
เปิดไฟให้อยู่
ถ้าเจ๊ว่าได้ถือว่าแต่หน้าแป้งมากเลยแป้งไม่กินหน้า
กูขอ
ไม่ได้
อีจอหลังหน้าแป้ง
มาแล้วคนนี้ชื่อว่าน้องสไปเดอร์เน็ตนะครับเหมือนสไปเดอร์แม็ก สำหรับหนูไม่ติดสำหรับ
แต่กู
ฮะ เอางี้ภารกิจของเราวันนี้คือทำไงก็ได้เห็นแท่งแบบจัดๆอย่ากรึง
จะบอกให้
ดูอยู่ กำลังตั้งใจ
พี่เหมียวเหมียว
ชื่อเราชื่อเหมียวเหมียว แต่น้องชื่อเนท
ไม่ตี
ไม่ติดเอารูปพี่แม็กขึ้นด้วยซ้ำ
โอ้ตายละ
จริงเหรอ
ไม่จริงสวัสดีครับทำไงดีเราทำไงให้เขาถอดเสื้อดีพี่จอน
ขอดูหัวนมหน่อยขอดูหัวนมหน่อย
ขอดูหัวนมหน่อยได้ไหมงับ
พี่เหมียวเหมียวไม่พี่เหมียวเหมียวอย่าทำอย่างนั้น เน็ตจะใจอ่อนนะพี่
เน็ต เป็นแบบ
ก็ต้องมาลองแหละพี่
แต่ถ้าเราไม่เป็น
พี่เอง
บอกว่า ลุกสามพระรามสี่
ลูกสี่พระรามห้า
ลุกสี่พระรามห้า
มาสอน
วันนี้เต้นไหมมีคนรวยแข่งเหรอคะ
ไม่
มีคนแข่งเหรอคะ
แห่
เน็ตเต้นเก่งมาก
อยากเห็นอยากเห็น
เต้นเก่งมากอยากเห็นอยากเห็นไหนโชว์หน่อย
ไอเราพูดกับใคร
อยากดูเน็ตเต้นเหรอ
อย่างนี้เท่าไหร่
นี่56
54พอแล้ว
อ้าวเหรอ
52อ่ะ
กูให้49อ่ะ
พวกพี่กำลังคุยอยู่ว่าน้องป่วย
เราดูถูกควยไม่เจริญนะเว้ย
45อ่ะ
เออพี่อยู่ย่าน้องกล้วยใหญ่แค่ไหน
โรงเรียนจะช่วยซี่เป็นตำรวจไม่นี่เห็นยืนแล้วกลัวมันตาย
มีอะไรหวีเหี่ยวหิวไปก็หิวมาแต่กล้วย
กล้วยใหญ่เท่าแขนกล้วยใหญ่เท่าแขน
ฟันขาวมาก
ถามว่าอะไรฟันข่าวปะ
ฟันขาวมากใช้ยาสีฟันอะไรคะ
ถอดเสื้อมาพี่อยากเห็น
ถอดเสื้อเหรอมันก็ต้องมีอะไรบิ้วบิ้วมาหน่อยล่ะพี่
500จบ500จบ
นี่
500จบเลยเหรอแบบนิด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 น่ะนิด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 
โอ้ย
พี่ก็เลยใจร้อน
แก้วมังกรอ่ะ
เม็ด
เม็ด
โอเค ถอดเลยไหม ถอดเลยไหม
ถอดเถอะ
เม็ดมาก
ตรงนี้ถอด1,000ถอดเสื้อหน่อย
แค่ถอดใช่ไหมแค่ถกใช่ไหม
แค่ถอดเลยถอด
เดี๋ยวพี่ตายตรงนี้เลยเหรอเดี๋ยวพี่ตายตรงนี้เลยเหรอ
มาค่ะ
เออกูอยากตายมาเลย
มาค่ะ มาค่ะ ถอดเลยน้องเนท
ต้องแบบทีละนิดทีละนิดไหมครับ
โอ้ย การตลาดเก่ง
การตลาดต้องให้นะ
ขอจัดกล้องหน่อย
ได้
กี่โมง
คือเข้ามาอยากเห็นเลยเหรอไม่ได้
ถอดทีละนิด
โอเคมือเดี๋ยวนี้เขาเก่งขึ้นปกติมันถอดเลยไงเจ๊
อ๋อถอดสัก5 วิได้ไหมอุ๊ย
เอาสักอย่าง
มันจะ ขอดูจบขอดูจบ
คุ้มไหมเนี่ยคุ้มพี่เราไหม
แกจะออกแล้วพี่ไม่เหมียวเนี่ยจะออกแล้วพี่ไม่เหมียวจะออกแล้วพี่
อีก1,000ค่ะ
อุ้ยอ้า
ถอดถอดถอด
มึง คือไม่ได้มาเล่นนานปกติเขาถอดไวกว่านี้นะ
หุ่นดีมาก
โอเค โอเค อีก1,000ไหมเจ๊หรือว่าไง เพื่อถอดเลยเร่งเครื่อง
ขอดู
ไม่อยากฟังแม่เจโล อยากดู
ถอด
ถอด
โอ้
อุ้ย
ยโอเค
ว่าไม่ได้นะ
ว่าไม่ได้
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 ให้อีกให้อีกให้อีกน้องน้องเน้นไม่ต้องใส่นะ
พิมพ์ดีๆเจ๊
โอเคไป
เจ๊
น้อง มึงเวลามันจะพิมพ์แบบผิดค่ะ
พี่มันไม่โป๊ไปเหรอ
ป้าชอบ
ป้าเสี่ยวมาก
ป้าเสี่ยว5,000พี่ขอกางเกงได้ไหม
ขอดูโคนหน่อยโคนหน่อย
ไม่ได้ไม่เอา
งั้นเต้นหน่อย2,000
ขอเสี่ยวขอเต้นเสี่ยวเสี่ยว
ขอเต้นเสียวเสียว
เต้นเสี่ยวเสี่ยว
โอ้ยเน็ตไม่ใช่แบบนั้นถอดแค่เสื้อได้แล้วพอแล้ว
วันนี้ป้ามี20,000
ป้ามี100,000
เติมเลยนะคะ รู้ยังว่าทำงานมาทำไมน้องมึงอ่านออกเหรอ
อันนี้ทิ้งให้เน็ต20,000เลยไหม ถ้าเต้นเสี่ยวขอใส่เสื้อได้ไหมครับพี่เหมียวเหมียว
ไม่ได้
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 ไม่ได้ ไม่ได
ไม่ได้้
ไม่ได้เหรอไม่ได้ด้วย เอาแต่ใจเนี่ย
ชีบิวมาแล้วชีบิวมาแล้วชีหันมาชีต้องอย่างนี้ปึ้ม
มึงกูแข่งแล้วว่าคุณแบบนี้สเปคใครไม่ใช่สเปคอีนี่หนึ่งคนละกูเจได้อยู่
ได
เจติดไหม้เนี่ย
อะไรมาติดไม่แต่ว่านี่เต้นอย่างนี้นะ
โอเคเจมาแล้ว
เต้นอย่างนี้ติด
โอเค นี่ไม่ติด โอเค
เสี่ยวอ่ะ ฟันโคตรขาว
โอเคชอบไหมเจ๊
ให้
ชอบไหมเจ๊ได้อยู่เนาะ
ได้แต่เม็ด
ได้อยู่ แต่พอถอดออกมาจะบอกว่าด่าไม่ลงก็ไม่ได้
ด่าไปแล้ว
วางวันเม็ดได้แล้วหนึ่งอีตามกูโดนแบนนะคะช่องกู
พี่ไผ่
แม่แล้วแม่ทำไม
แม่ไปคนที่สองกันแม่ แม่ไม่น่ารักก็ต้องบอกว่าน่ารักเขาถามว่าเด็กขนาดไหน
ถอดเสื้อให้ดูได้ไหมอะ
เด็กกระดุมหนึ่งเม็ด
จอนโอ้โห เปิดมาปึ้ง
มันเป็นการแสดงเขาบีมมาแบบนี้
ก็พูดได้สิก็มึงไปแล้วดิ จำ
ว้าย
เพราะว่าเมื่อกี้มึงอะไปไอ้นี่มา
อะไรบ้าง
ห้องน้ำวะข้างล่าง
ชั้นไหน
ชั้น10
เจ๊เขาถอดแล้วกระดุมเม็ดละเท่าไหร่
500
กระดุมเม็ดละ500
ได้ไหมได้ไหม
1เม็ด
อีกเม็ดนึงมันก็หมดตัวแล้วเนี่ย
เม็ดสุดท้าย 1,000 พวกพี่บอกว่าน้อง
ถอดออก
ว่า นี่มาแล้วเจ๊
อุ้ยมึง
ได้
คนอย่าให้ถอดกางเกง1,000
ค่อยๆพิมพ์ก่อนอย่างแรกค่อยๆพิมพ์ก่อนอย่างแรก
คนมัน
ไม่ต้อง
ทำยังไงถึงจะได้เสื้อนะจะทำยังไงดีคะ
ทำไงดีอ่ะ เหมียวชอบเวลาเขาเรียกชื่อฉันอะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก เหมียว น้องเหมียวเหมียวสมัยพร
น้อง พี่ส่งคิวปิดไปเอาเสื้อได้ไหม
ได้มาเลยส่งมาเลย
โอ้นี่
เอาเกงเอาเกงเอาเกงนะพี่ส่งคิวปิดไปเอากางเกงด้วยได้ไหม
เอ้ยไม่ได้นะมันจะเหลือแต่กางเกงในแล้วเนี่ย
5 วิพอ
ก็อยากเห็นไง
ชอบเลย
กางเกงนี้เหรอ
ไว้มาแล้ว
ชอบมากมีความสุขชอบนะกล้ามไม่เยอะแต่ว่านางได้อ่ะ
คือมีเซ็กแอปเปิล
แอปเพียวแม่
เบาๆเดี๋ยวป้าเสร็จ
พี่ขอเกง5 วิ
คีย์บอร์ดลง
โอเคได้
ขอเด้ง5 วิได้ไหม
ไม่ใช่เด้ง5 วิ
ถอดกางเกง
5 วิ
คนพิมพ์
พี่ไม่รู้เลย
ขอเกง5 วิได้ไหม
มาแล้วแก กางเกงขอบลายตัวสอบภาษาอังกฤษ
ขอบเป็นเกย์ของจริง
เด็กๆเนาะเป็นไหม
เป็น
ดูโหดูบันเดาเขาดิ บันเดา
แล้วเวลาเขาแตกเขาจะพูดว่าไงเจ๊
คำนี้มานานแล้ว
คำว่าอะไรบันเดา บอกรักพวกเก๊ได้ไหมอ่ะ
บอกรักพวกเจได้ไหม รักนะคะรักนะคะ
รักเจ๊ที่สุดในโลกเลย
รักเจ๊เหมียวที่สุดรักเจ๊เหมียวที่สุดในโลกเลยครับ
ท่านี้อีกแล้ว กลัวท่านี้
ทำทุกครั้งที่บีมเดี๋ยวคืนนี้ก็ได้ทำ
ต้องให้รักขนาดไหนว้ายขอบคุณครับ ว้าย
ถอดเสื้อไปเลยงับ
โอ้ยมาแล้ว
โอเค
เฮ้ย
อย่างนี้จะเป็นเหรอวะ
เป็น
มาบอกว่าบันดาวเลิศ
มันเอาเลย
แล้วเขาจะเอาคนปาก
คนที่เต้นเป็นอ่ะมันจะมีแบบ
ทาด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 าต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 าดา แล้วคนพวกนี้เขาจะเอากล้วยตีปากพวกเราเหรอแก
เปาะเปาะเลย
ถ้าเขาไม่ตีเราเราก็ตีเขา
เพราะว่าลุกสาม
ลุกสี่
พระลุกสี่พระรามะ โอเค
อยากดมจักกะแลจักกะแล
อยากรักแน่
อีจอพี่
รักแน่
อีดอก
ให้กูเหนื่อยกับคนพิมพ์
ปวดหัวกับอีจ๊อบตอนพิมพ์อ่ะ
โอเค เขียวไม่เขียว
เหนื่อยกว่ารักแร้กูอีกอ่ะ
เจ๊ขอบคุณนะบ๊ายบาย
แล้วเขารู้เหรอ
ไม่รู้
เจ๊คนนี้ได้ไหม
ได้มาก
ไม่ติดน่ารักนะเป็นแบบไทหมาโกลเด้น
เอาอย่างนี้เลยว่าแค่ครบ32แล้วมีกล้วยก็จบ
จะบอกว่ายังไม่ดูใครเลย แบบคนที่แบบเอากล้วยมาให้เราเห็นนะ
เราต้องเลือกดีๆทำดี
คนต่อไปเจ๊
คนเนี้ยเขาเคยส่งกล้วยมาให้กูดู
เอา
จริง
เฮ้ยโลกกลม โลกกลมจ้า
มาแล้วเราไปได้ดูคนเดียว
นะแต่พวกเจยังไม่ได้ดูไง
โอเค
เจ๊ก็เอามันสิ
ดูเม็ดละ500งับ
มึงไม่ต้องถอดเสื้อ1,100ไปเลย
ซิกแพคได้มา เจ๊ทำไงก็ได้เห็นเกงในอะ
ไม่ถอด
ถอดเลย
ถอดเลย
ชื่ออะไรนะ ลืม มึงจำชื่อคนที่มึงเคยดูคนได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าไม่เคยทำ
ชื่ออะไรนางงับ ชื่ออะไรนางงับฮะถ้าใช่อ่ะ
ชื่อ กราฟครับกราฟครับ
2,000เกงหลุดได้ไหม มึงคนนี้ของงานเร็ว ถอดเลย ถอดเลยเจ๊
ไอ้เต้าปิกาจู
ชื่อเขาหรอ
พิมพ์ไป
โอ้ ไอเต้าปิกาจู ไม่ขอบคุณนะครับผมเปลี่ยนชุดเป็นปิกาจูเลยได้ไหมครับ
ก็พูดไปเรื่อยเจ๊
ไม่ได้มีอะไรเนาะ เต้นแบบไม่มีเพลงก็ได้ 3,000ถอดเกงได้ไหมครับ
3,000ถอดกางเกงได้ไหมครับมันจะดีไหมครับผม
มันจะดีมาก
จะได้ประสาททรายขนาดนี้
โอเค
มาแล้ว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 
มาแล้วเจ๊ มีความสุขว่ะ โอเค กางเกงใน สีขาวได้
สีขาวได้
ได้
ทำติดเหลือง
ทำถูกได้แสงไฟ ได้
เป็นการเป็นงาน
มึง
หน้าแบบเนี้ย หน้าแบบเนี้ยตอนจริง จริงอ่ะเร็วนะคะเรา record ไว้อยู่นะ
กูรู้จักมึงดี
2,000เห็นโคนไปตามที่จอนบอก
ชื่ออะไรนะพี่กราฟว่าไงครับเต้าเหมียว
2,000 คน
ถ้าสมมติว่าเขามาเห็นว่าอีพวกเหมียวหน้าเป็นอย่างนี้เขาจะเสียใจป่าวะ
หน้าเหมือนหมา
พวกเหมียว
อีพวกเหมียวหน้าเหมือนหมา
มันเห็นโคนไม่ได้นะครับ
ขอรู้ตูดขอดูรู้ตูดได้ปะ
โอ้
ขอดูรูบึ้ง
อุบัติ
เราชอบเลียดิ
รู้
เออ
เอาเป็นว่าส่งฉ่ำขนาดนี้งั้นคนละครึ่งทางแล้วกันครับ
เท่าที่ได้นะครับ
มา
เส้นเลือดอ่ะ
ประมาณนี้นะครับ
โอเคมันขายของเลยอ่ะ
แค่นี้พี่ก็ดีใจแล้ว
โอ้โหกล้ามเส้นเลือด เส้นเลือด
โอเค
โอเค
โอ้ยเมื่อกี้เผลออ้าปาก
โอเค
เมื่อกี้เผลออ้าปากหลับ
เมื่อกี้เผลอคำมิบ
โอเค
เผลออ้าปากหลับ
1,000ค้างชื่อพี่
ถอดเสื้อหน่อยพันหนึ่ง
มึงให้เขา10,000เลยเหรอ
1,000
โอ้
อ๋อ
นี่ นี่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 
มาเอาเก่งมาก
มาตาเก่งมาก
เก่งเลยสอนภาษาอังกฤษถอดเลย นะ โอ้
โอ้ยทำถึง
ย บอก
จริง
สกายพี่ชื่อสลัน
เมื่อ
ทำถึงเกิน
ทำถึงเกิน เหนื่อยบ้าง
ก็เลยโก่งกันหมดแล้ว
มันจะหมดแล้ววะ ไม่พูดอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมนอกจากคำแรกแต่กูอ่ะ ไม่พูดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อุ้ย
ป้าจะเสกอ๋อย อ๋อย
เขาบอกว่า หลังจากเมื่อกี้ไปพักเบรกมาเป็นไงบ้างเจ๊
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วขอบคุณไม่แกเสร็จแล้ว
ทำถึงไหม
ตั้มไปห้องน้ำมาแล้ว
มาเริ่มดูนี้กัน ไอแวนชื่ออะไรอ่ะ
สวัสดีฮะ
ไอแวน ชื่ออะไรงับ
สวัสดีนะครับคุณนิชาสวัสดีครับ
เบอร์เกลียดชื่อนิชาปะ
ชื่อมากเลยเหรอไปบีบไหม
ไปยิบไหม
ถ้าไม่รู้จักบีฟแสดงว่าไม่ใช่เกย์
วันนี้หรอวันนี้หรอ
อ้าว แต่ว่าชอบนะ
อยากนอนกอดเกย์
ถ้าน่ารักขนาดนี้พี่นิชาไม่ปล่อยมือเลยแก่ปะ
แก่มาก
แก่มาก อีป้าแก่
ป้าแก่
โอเคไม่ต้องให้บอกก็ถอดเลย โอเค
ไปส่งอีกยาว
ยาวใหญ่เหรอได้กูบอกว่า
เอาเสื้อออกไปเลยได้ไหมไปทีละเม็ดได้ไหม
ไม่นิด
มาดูเซอร์จี้ของป้าว่าป้าจะเล่นเกมเป็นไหม
ถ้าคริสเล่นเกมกับบีแล้วก็
ถอดไปเลยงับ
ถอดไปเลยเหรอครับแค่นี้ได้ไหมครับ
ได้
โอ้โหกระเทยแต่ละตัว
ได้ มือถ้าเกิด
อะไรก็ได้
ได
คืนนี้นั่งมาบี้บอะขอกระดุมหนึ่งงับเม็ดล่าง
กระดุมหนึ่งครับหมายถึงเสื้อหรือว่ากางเกงนะครับ
กางเกงไม่มีกระดุม
งับ มีหนึ่งเม็ด
ปลดตะขอ
เอาเปิด
That's my point.
ฟูจิ ถ้าเกิดคืนนี้ไม่ถอดพี่บีฟถอดนะ
ต้องดูก่อนว่าเมาหรือเปล่า
คนอยู่ด้วยกัน
วันนี้เจ๊ขอคนนี้
เอา
วันนี้ชงให้เจนะ
ได้
ได้
วิหวานมาก
หวานเหรอ หวานกว่าเราไหมเจ๊
ไม่สู้หรอกไม่สู้หรอก
องเกงในนางงับ
ขออุ๋งอุ๋งเกงในหน่อยครับไว้ได้เลยครับ
เห็นไหมเห็นไหมใครบอกเงินมาซื้อความสุขไม่ได้
ซื้อได้ ป้า
ยิ่งปะ
เนี่ย แล้วเปิดเพลงนี้ตอนเย่ๆได้ปะ
ได้
โคตรได้
เดี๋ยววันนี้ชงให้ป้านะองค์น้อยองค์น้อยฟูจิ
โอง
องค์ขอป้าองค์หน่อยอีกนิดนึง องค์ลงข้างล่างอีกนิดนึง
อีกแล้วก็กอไก่หรือกอไก่ยาว
อีก อีก
อีกเหรออีกเหรอต้องอีกเหรอครับเอาลงมาเลยงับ
มีห้องล็อกไหมงับว้ายถอดแล้วเนี่ยเจ๊ นี่เอามุมเนี้ย เอามุมเมื่อกี้อีกรอบนึง
มุมที่ก็มาอ่านเนาะเจ๊เนาะ
คนที่มาอ่านอ่ะเจ๊มันแบบมันหมาโคเด้นอ่ะ
ตอนเขายิ้มก็น่ารักมากตอนเขายิ้มก็น่ารักมาก
มากน้องไม้จะแย่งพี่อีกแล้วเหรอ หรือแค่ชมไปเฉย
ไม่ได้แค่ชมเฉย
โอเคจบ
ปวดแหละวีแหละ
ห้องล็อกว่าไงนะ
ห้องล็อกว่าไงนะป้าลี่มีครับหลังชนะ PK นะ
มีเหรอ
ใช่แต่ว่าต้องชนะ PK ครับให้เลือกระหว่างห้องล็อกกับบีบ บีบ
จบ
เจอกันคืนนี้งับ
ขอลวงได้ไหมคืนนี้
ได้เลยครับขอบคุณนะครับ
อย่าลืมป้านะป้าชื่อนิชา
ได้ครับ
เดี๋ยววันนี้4 คนไปทักหน้าหมดเลยนะบอกว่าป้าชื่อนิชา
ใครคือลิซ่าตัวจริง ใครคือลิซ่าตัวจริง
ไม่
ว้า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 คนไหนให้ที่หนึ่ง
คนเมื่อกี้
คนไหน
ไม่ใช่คนเมื่อกี้
ฟูจิ
ไม่ใช่
สกายสกายเขา
นี่ให้ฟูจินี่ชอบแบบฟูจิมากแบบสกายนี่ไม่ค่อยชอบ
ชอบฟูจิเหมือนกัน เราเป็นคู่แข่งกัน
เออ
ไปแย่งกันได้ปะ
เราไม่ต้องแย่งกันหรอ
ตั้งแต่เล่นมาวันนี้ทำถึงไหม
สุดที่สุด
ถึงมากดีมาก
ทุกคนทำท่านี้
จริงน้องสกายถ้าเกิดสมมติว่ามีห้องล็อกอีกส่ง DM มาให้ป้าๆนะป้าชื่อนิชา ทุกคนครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็โหลดมาเล่นได้นะครับที่ห้องแบรไลฟ์ปกติแล้วดึกๆเนี่ยมันจะแบบเขียวมากแล้วก็จะกระเทยแข่งกันหมด
เอาใหม่เอา
ว้ายเฮ้ย
เอาใหม่
ว่าไงแม่
เสียว
เสียว โอเคครับ บ๊ายบาย ไปเจอกันที่
บี
บีฟ
คืนนี้คลิปลงวันไหนไม่รู้
โอเค
กูโดนอย่างนี้โดนอมแล้วกูอ๋อ
แล้วหนูทำยังไงหนูทำยังไง
อีตั้มเฮ้ย
อย่ายุ่งกับแม่
กูก็ไม่รู้จะร้องยังไงเนาะกูอ๋อยแล้วกูอ๋ออ๋อยอ๋อแล้วกูอ๋ออ๋อ อ๋อ สักพัก มึงผู้ชายเข้ามาแบบ ผู้ชายเข้ามาอีก3 คนนะกูเอาวิทำยังไงดีนะกูมีรูเพิ่มไหมไม่มีใช่ไหมงั้นเอามือแล้วกันอย่างเงี้ย
กองชุน
โดนอย่างเงี้ยแล้วก็อมอย่างเงี้ยกู
มึงแล้วผู้ชายที่มึงหกเห็นนั่งอยู่ตอนนี้
ว้า ไอ้แว่นใช่ไหม
ใช่
อ๋อแก๊งนี้เหรอ
มึง
แล้วพวกเราเป็นเพื่อนกันเหรอ
ผลักกันเข้าไปวะไปดูไปดูไปดู มาก
คืออีแกงแว่นเงี้ยเหรอ หล่อนะ
โอ้ยอย่ามายุ่งกับแม่หนูอย่ามายุ่งกับแม่หนูมึง
ก็อาจจะกันหมดก็อาจจะตั้มอีนี่อม มาเลยอีโด อยากเจอภูเขาไฟ
เห็นแล้วกูเห็นอีตั้มอมแล้ว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอ้ยเอาไงดีนะเอาให้มาร่วมวงกัน ตั้มก็เดินออกไปนอนแล้วแม่ก็เอ๊ะอีนี่แข่งอยู่ก็ อ๋อ อ๋อมึงหน้าดีหมดเลย
อีตั้มบอกว่า
เฮ้ย เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับแม่หนูอย่าไปยุ่งกับแม่หนู
มึงพูดจริงปะ มึงพูดจริงปะ
อย่ายุ่งกับแม่หนู อย่ายุ่งกับ
เพราะว่ามันไม่หล่อ
ใช่เพราะใครไม่หล่ออย่ามายุ่งถ้าใครหล่อคัดเข้าให้
กูบอกว่ากูล้มข้างหน้ากูเจ็บมากเลยกูรอมึงเนี่ย อีต้าบอกว่า ทึบเข้ามาแม่ เดินขึ้นมาไดหนึ่งขั้นปึ้งอีตั้มหันปึ้งเข้าห้องน้ำปึ้งปิดม่านปังเสร็จคนแรกเร็วกูนะคนที่สองเข้ามาอุ้ยรอใจ ใครวะเนี่ยเสร็จก้มลงปึ้งอมปึ้งปึ้งปึ้ง
อย่ามายุ่งกับแม่หนูอย่ามายุ่งกับแม่หนู
อย่ามายุ่งกับแม่หนูอย่ามายุ่งกับแม่
ทำไมให้ยุ่งไม่ได้
ไม่หรอกคัดแล้ว
เอา หล่อที่ไหนไม่รู้มา โจกมาอมปากปาก จริงปึ้งปึ้งอุ้ยกูจะทำยังไงดีวะกูจะร้องยังไงดีวะ ยังไงดีว่าไงได้อีก
ทุกคนคะต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นเรื่องแต่งที่พวกเราสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกของ
ใช่
เฉย
เพื่อความบันเทิง
เพื่อความบันเทิง
พี่น้องประชาชน
เป็นแค่เรื่องแต่ง
อยากร้องตูดทำไม
ไม่ใช่ เป็นเรื่องแต่ง
อ๋อเป็นเรื่องแต่งจงบอกเพื่อนตัวเองไว้ว่า
ให้
คัดคนที่หล่อๆเข้ามาเหมือนคนนี้
ก็บอกว่าอย่ายุ่งกับแม่หนู
อย่ามายุ่งกับแม่หนูหนึ่งสองสาม
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับแม่หนูแม่หนูโดนปึ้งปึ้งแม่หนูโดนปึ้งปึ้ง
ปึ้งปึ้งแม่หนู ปึ้งปึ้งแม่หนูโดนปึ้งปึ้งแม่หนู ปึ้งปึ้ง
อย่ามายุ่งกับแม่หนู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 อุ้ยเกาหลีได้ที่หอมหนูแบบที่หอมเรื่องเมื่อกี้ได้ไหม
ไอ้น้อง
ไปเดี๋ยว เลี้ยงเบียร์ก่อน อะไรนะครับ
เลี้ยงเบียร์ก่อนขวดนึง มา
มา
หอมหนูแบบเมื่อกี้นะ อ่ะพี่หอมหนูเลี้ยงเบียร์พูดจริงไม่โกหก
มันขัดขืนนะ
จบ
เอาดิมาดิเร็วๆนี่ ยังไง
ไปเรื่อย ขอจับก็ให้
ขอจับก็ให้ทำอะไรก็ให้ มึงอะบอกว่าไม่เอาสักทีกูก็เลยส่งชี่ชวนชา
แล้ว ก็มันไม่ได้อ่ะมัน
มันไม่ได้ก็ไม่ได้
คิดไปคิดมาโอ้พี่แม็กเลิศมากเลยอ่ะชอบ
มัน
ทุกคนแล้วเกิดใครที่มาเจอพี่แม็กนะทำท่าอย่างนี้ได้เลย แล้วพี่แม็กก็จะบอกว่า